โอเคครับผมก็สวัสดีพี่ๆกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า GM เนี่ยนะครับได้ทำการส่งอะไรให้ผมนะครับ อ่า นี่นะครับผมกล่องเติมเงินพิเศษสำหรับ รับอะไรอะสำหรับเติมเงินเท่านั้นนะครับผม โอเคครับก็ กล่องนี้เนี่ยมีคำเขียนอธิบายว่าสามารถสุ่มรับไอเทมพิเศษหายากรวมถึงอาวุธชมพู หายากในเกมอีกด้วย และไอเทมที่ไม่มีขายในเกม โอ้โห ไม่มีขายในเกม คิดว่าผมจะได้ไหม <laughs> ดวงอย่างนี้นะครับ ดวงอย่างนี้คิดว่าจะได้ไหมนะครับ โอเคครับผมก่อนที่จะเปิดเนี่ย ผมเนี่ยนะครับ ก็เล่นอยู่ใน เซิร์ฟเวอร์สี่นะครับผม ก็ เอ่อตัวละครมีแค่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะผมกำลังจะ เอ่อทำให้ตัวเรคิวซ่าเนี่ย ตัวลูกรักของผมเนี่ยนะครับ เก่งที่สุดเท่าที่จะเก่งได้นะ ซึ่ง เอ่อก็มีอีกหลายอย่างที่ ที่ต้องอัพเพิ่มนะครับ อีกหลายอย่างเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปั้นไปได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยของจะมาอยู่กับแบ็คคิวเลมหมดนะครับ อืม นี่นะครับ ก็ อุปกรณ์เวทมนต์ก็ ยังมีประมาณนี้อยู่นะครับ ส่วนเลคูซ่าเนี่ยจัดเต็มไปแล้วนะ เหลือแค่อัพเลเวลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเครื่องประดับก็ถึงขั้นนี้แล้วนะครับ นี่ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกนะ แล้วก็ชิปนะครับ นี่ชิป ก็ เอ่อเลเวลมาอยู่กับของแบ็คคิวเลมหมดเลยนะครับ ผมใส่ตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ พลังรวมก็ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านหน่อยๆนะครับหนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งล้านสองนะครับ ประมาณนี้ อืม ก็โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาทำการเปิดกล่องเติมเงินกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็ขอเจิมกล่องแรกก่อนเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ เปิด ปึ้ม ได้กล่องอะไรอ่ะ อ๋อ กล่องไตเติ้ลนะครับ อ๋อ โอเคครับ อืมอืมโอเค ก็โอเคอยู่นะครับ มา เดี๋ยวเรามากดกันต่อเลยนะครับผม อีกหนึ่งกล่องครับ เปิด โอ้โหได้หนึ่งแสน อัพ คือ คืออัพกันจุกๆเลยนะครับ หนึ่งแสน เปิดอีกก็ปุ่ม เฮ้ย กล่องอะไรอ่ะ ของที่ระลึก ชิ้นส่วนมิวทูก็อต อุ้ย ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ โอเคครับ ตรงนี้ผมเปิดห้ากล่องเลยนะ ไปครับ โอ้โห อะไรเนี่ย กล่องอะไร อุ้ย ได้กรอบโคตรเฟี้ยว กรอบโคตรเฟี้ยว แล้วก็อันนี้ร้อยกว่าชิ้นโอ้โหดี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 นะครับ เปิดอีกห้ากล่องครับมาแล้วโอ้โห นี่ผมชอบตรงนี้มากเลยนะอืม นี่ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยตรงนี้ต้องต้องมีเยอะๆนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะครับ ไปอุ้ยชี้ โอ้ my god ว้าว ขออนุญาตแคปรูปเลยนะครับโอ้โห อาวุธ อีโว มาแล้วหนึ่งชิ้นทุกคน เปิดต่อครับ โอเคอันนี้เป็นเอ่อ อันนี้น่าจะเป็นพวก skin เหรอ อ๋อไม่ใช่นะครับเป็นเอ่อ เป็นเหมือนในเขาเรียกว่าไงตัวตัวละครอ่ะนะครับ โอเคเปิดต่อครับโอ้โหรอบนี้ได้อะไรมันเนี่ยร้อยห้าสิบกล่อง หินปลุกพลัง เครื่องประดับเดี๋ยวผมขอลองสักกล่องนะ เอ่อกล่องนี้ใช่ไหมอ๋อ โอเค ก็คือกล่องพวกนี้ที่ผมดองไว้เยอะๆเนี่ยเพราะว่าผม ไม่รู้ว่าจะแลกอันไหนหรือยังไงดีนะไอ้ที่เป็นไม่ใช่พวกชิปนะ เนี่ยเป็นที่แบบอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่รู้จะแลกอันไหนดีนะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะกดแลกอันไหนดีนะ ก็สามารถแนะนำได้นะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเราไปกดกันต่อเลยนะครับ เปิดครับ โอ้โหได้ห้าพัน ไม่ค่อยดี นะครับได้แค่ห้าพันเอง โอเคครับมาเราเปิดอีกครับเหลือหกกล่องสุดท้ายแล้วนะคุณเปิด กล่องอะไรอ่ะโอ้โหกล่องกรอบรูปอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะเอามาทำไมเยอะแยะ ไม่รู้จะเอามาทำไมเยอะแยะนะครับอืม เปิดครับ ปุ้มโอ้โหกล่องห้าร้อยกล่องอะไรอีกอ่ะอ๋อโอ้ย เยอะนะเนี่ยดูดิ นี่นี่ผมเลือกนี่ ตัวละครผมแจ้งเกิดได้ตัวหนึ่งเลยนะครับ อืม มาครับสี่กล่องสุดท้ายนะครับผมเปิด อุ้ยกล่องอันนี้อีกแล้ว มา ผมขออนุญาตเปิดทีละห้ากล่องเลยแล้วกันนะครับผมเปิด ปุ๊บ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 โอ้โหแปดแปดแปดพระเจ้า โอ้โหได้กล่องอันนี้อีกแล้ว เกิดแน่นอน นะครับ โอ้ยโอ้ยมาโอเคครับมาเปิดอีกห้ากล่องนะครับผมเปิด ปึ้มสีแดงอุ้ย ไดวินมิว อุ้ย แต่ว่ามันต้องแปดสิบเศษไม่ใช่เหรอ และนี่คือกล่องอะไรอ่ะ สามารถสุ่มรับหนึ่ง skin จากทั้งหมด เฮ้ย เอาดีๆ นี่ผมจะได้ skin โปเกมอนผมขออนุญาตแคปก่อนนะ โอเค มาครับเรามาเปิดกันอีกห้ากล่องกันเลยนะครับเปิด ปึ๊บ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 โอเค อันนี้กล่องอะไรเอ่ยสิบโอ้โห ตัวละครผมพร้อมแจ้งเกิดมากเลยนะครับ อันนี้เป็นอ๋อกรอบรูปโอเค มาครับอีกสามกล่องสุดท้ายนะครับผมเปิด โอ้โหได้อีกร้อยห้าสิบคืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค นะครับมาสองกล่องสุดท้ายนะครับผม เปิด โอ้โหชิปห้าพันอีกทีนึงโอเคครับอุ้ยได้กล่อง ได้กล่องสุ่มโวมาอีกนะครับผมมา โอเคครับมาเดี๋ยวผมจะเปิดทีละห้ากล่องเหมือนเดิมนะครับผมหนึ่งสองสาม ขอให้ได้ของแดงหรือของชมพูเปิด ปั๊บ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 โอเคเห็นไหมพอเราเริ่มตั้งความหวังมันก็จะนะ <laughs> พอเราเริ่มตั้งความหวังมันก็จะแบบเริ่มเริ่มเล่นลิ้นแล้วไงนะครับอ่า โอเคครับมา เราจะเปิดอีกห้ากล่องนะครับผม เปิดเลยปุ๊บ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 โอ้โห อะไรครับเนี่ย ปลดล็อก skin อะไรสักอย่างใหม่อันนี้คืออ๋อไตเติ้ลอีกแล้วนะ แล้วกล่องอันนี้เพื่อสุ่มรับโปเกมอนระดับมหากาพย์โอ้โห เอาดีๆ เปิดอีกห้ากล่องเปิด โอเค อุ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้ผมเลือกค้อนไปเลยนะครับ โอเคครับโอเคครับมาแล้ว โอ้ my gosh ว้าว ผมจะเลือกกรอบอะไรดีเนี่ยแบบสวยๆล่ะ เฮ้ยกรอบนี้น่าสนใจนะ อืม นี่นี่กรอบนี้ก็น่าสน โอ้ยมีแต่กรอบสวยๆเต็มไปหมดเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวกรอบรูปไว้ที่หลังนี่เราเอาอันนี้ก่อน หลังเปิดสามารถสุ่มรับหนึ่ง skin จากทั้งหมดหรือรับ เศษระดับดาวอานุภาพของเทพ หนึ่งพันสองร้อย เศษ โอเค เปิดเลยครับผม ปึ้มโอ้โหอะไรเนี่ย skin อะไรอะอลาดิน หา อ๋อ skin ของตัวไอ้นี่ ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวลอยๆอ่ะทุกคนมันไม่ใช่ตัวเก่งกาจอะไรหรอก นะครับ โอเคอันนี้เลือกฉายา อันนี้เลือกกรอบโปรไฟล์อันนี้เลือกฉายานะครับ อันนี้ อ๋อเศษ เมื่อกี้มันยังเหลือนี่นะครับผมนี่ยังเหลืออันนี้อีกนะครับ เพื่อรับโปเกมอนระดับมหากาพย์หนึ่งตัวนะครับผม โหย อันนี้กดใช้ได้ไหมเนี่ย ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มนะครับ มาเปิดเลย โปเกมอนมหากาพย์ตัวไหนเป็นของอะ นะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ โปเกมอนมหากาพย์ เดี๋ยว โปเกมอนมหากาพย์ไม่ใช่ ไม่ใช่พวก เอส เอส หรอ อ๋อ ผมนึกว่าระดับโปเกมอนมหากาพย์เป็นระดับ เอส เอส นะครับ โอ้โห จบแล้ว ได้ระดับ S บวกมานะครับ อืม ก็แต่ก็โอเคนะ เออ ก็โอเคครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปรอสุ่มในตู้เนาะ เนี่ย แล้วก็ผมเหลือกล่องอะไรอีก โอเค อ๋อ อันนี้เนี่ยครับ นี่ครับ ฉายา ผมจะเลือกฉายาอะไรดีนะครับ ฉายา เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะครับ ฉายา ขอบเหรอ ขอบ เอาที่ผมถูกใจนะ กรอบรูปที่ถูกใจจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ โอเค กดเลือกเลย ปึ้ม โอเค แล้วก็เราสามารถมากดใช้ตรงนี้ใช่ไหม นี่นะครับ หุยโคตรเท่อะ นี่เลย ผมเปลี่ยนเลยนะครับ ใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์สี่นะครับผม ทักทายได้นะครับ ชื่อลุงเข็มนะครับผม <laughs> ชื่อลุงเข็มนะ แล้วก็อันนี้ที่สำคัญเลยคือ คือพลาดไม่ได้เลยนะครับ คือนี่นะ โอ้โห อาวุธชมพูทุกคน โอ้ my gosh เฮ้ย เอาดีๆ ผมให้หมดเลย เอาไปเลย เอาไปให้สุด ปั๊ม โอ้ย บอกเลยว่าสวมใส่พลังดีด โอ้โห สี่แสนเก้า พระเจ้าจอร์จ อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอเคครับ โอ้โห สุดอะ เดี๋ยวนะ แปดห้าสี่สิบ ต้องใช้สี่ร้อยสิบ สักครู่นะครับผม โอเคครับ รวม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  ปึ๊บ บึ้ม แบ็คคิวเลนสองดาวม่วงแล้วนะครับ โอเคครับ โห เมื่อกี้ผมได้ของอะไรบ้าง ลืมไปแล้วนะ เออ แบบลืมจริงๆ เดี๋ยวต้องไปไล่ย้อนดูแล้วนะ ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทาง GM มากๆเลยนะครับผมที่ส่งกล่องนี้มาให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ฝากเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม ไปแล้ว